มีคนอยู่ สาม กลุ่มด้วยกันเนาะที่มีความเสี่ยงที่จะมียูริกสูงในเลือด คนกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นคุณผู้ชายที่ดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์ผู้ชายที่ดื่มเบียร์เป็นประจำเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการที่ทำให้เกิดยูริกสูง เพราะว่าจากกรรมพันธุ์เนาะผู้ชายเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะมีกรดยูริกสูงอยู่แล้ว แล้วก็แอลกอฮอล์โดยเฉพาะเบียร์ทำให้ยูริกเพิ่มสูงขึ้นได้มาก กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคุณผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้ว ปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะมีฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยช่วยขับกรดยูริกออก แต่ในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนตัวช่วยหมดแล้ว ยกเว้นถ้าหมดประจำเดือนไปแล้ว แล้วเรามีใช้ครีมฮอร์โมนเสริมทดแทนก็จะช่วยลดความเสี่ยงนี้ได้ และถ้ายิ่งคุณผู้หญิงเหล่านี้นะครับชอบดื่มน้ำผลไม้ จากที่หมอบอกไปนะว่าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้ยูริกขึ้นได้เป็นอย่างดีเลย กลุ่มคนกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มคนอ้วน เพราะว่าเวลาในคนที่กินเยอะเนี่ยเวลาที่ร่างกายเราเผาผลาญอาหารให้ได้เป็นพลังงานเนี่ยจะเกิดอนุมูลอิสระออกมาด้วยนะครับพอเวลามีอนุมูลอิสระเนี่ยร่างกายเราต้องสร้างสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมานะครับเพื่อจัดการกับอนุมูลอิสระ กระบวนการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยแหละมันจะมียูริกออกมาด้วย เพราะฉะนั้นในคนอ้วนมีอนุมูลอิสระเยอะก็จะเกิดการสร้างยูริกที่เยอะตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนสามกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงในการที่จะมียูริกสูงในเลือดครับผม